สวัสดีครับสำหรับ แฟนชุด พิเศษนะครับฮานอยพิเศษนะครับ เดี๋ยวพามาดูผลเมื่อวานนะฮะฮานอยพิเศษของเมื่อวานนะ เลขที่ออกนะครับ07237นะครับ เลขของเราที่ได้ก็คือ เลข4แล้วก็เลข2นะครับก็จะเข้าตรงข้างบนนะเลข2นะครับเข้าที่เลข2นะฮะ ส่วนวันนี้นะครับวันนี้เลขที่ได้ก็คือ4แล้วก็9นะครับ นะ เรามาดูกันว่าเลข4เนี่ยครับติดกันมา3วันเนี่ยจะข้ามฝั่งมาได้ไหมนะเข้า2แล้ว นะเดี๋ยวจะหลุดนะครับ เลข4นะ หรือว่าเลข9อันนี้น้อยพิเศษนะครับพูดถึงน้อยพิเศษนะครับ ส่วนชุดนี้ก็เข้าวนๆเวียนๆอยู่นี่นะฮะเลข4 5ตัว6ตัวนี่ครับ นะครับเดี๋ยวไปดู รวมน้อยกันนะครับของเมื่อวานนะว่าเข้าหลุดตัวไหนบ้างนะฮะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูนะครับ สำหรับรวมน้อยของเมื่อวานนะ ตัวแรกก็คือนะครับ23นะครับแล้วก็86นะ เข้าน้อยธรรมดาไปทั้ง2ตัวบนล่างนะครับ37 72นะ เดี๋ยวพาไปดูวันนี้กันนะครับว่าเราได้ตัวไหนนะครับ นี่นะฮะของวันนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ4 5 6 8นะครับ4 5 4 6 4 8นะครับ5 6 5 8แล้วก็68นะครับ นี่คือ รวมนอยนะครับบวก ไทยนะครับ ถึงวันนี้วันที่1เดือน10 63นะ เด่นขึ้นมาอีกนะครับเด่นขึ้นมาอีกนะครับ78นะครับ68นี่เด่นอยู่แล้วนะครับ68ยังคงติดตามมานะครับ 68 64แล้วก็46ตรงนี้นะ64นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ